สวัสดีนะครับผม วันนี้อยู่ผม GunBike2t chanel นะฮะ อันนี้ก็เป็นคลิป test กล่องไฟ นี่ก็เป็นกล่องไฟ NSR ตาเหลี่ยม สองตัวนะครับ รหัสส้มทั้งสองตัว รหัสส้มทั้งสองตัวนะฮะอันนี้เราก็จะลอง อันนี้กล่องติดรถนะ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทดูว่าจะติดไหม ฟังเสียงเลยครับ สตาร์ทติด สตาร์ทติดนะครับ กล่องแรก กล่องแรกนะฮะ สตาร์ทติด อ่า ของแรกใช้ได้นะฮะ เดี๋ยวเราก็ต่อต่อ ลองกล่องที่สองกัน กล่องนี้ใช้งานได้นะครับ ลองแล้ว กล่องที่สองตัวนี้ โอเค นี่นะกล่องที่สอง สตาร์ทดู ใช้งานได้นะครับ สองกล่องใช้งานได้ปกตินะครับก็ขายเหมือนเดิม ใครที่ชอบก็ สั่งซื้อได้ทางลิงก์ด้านล่างหรือแฟนเพจ Facebook ก็ได้นะครับ ง่ายดี สองกล่องนี้ test เรียบร้อยนะครับ ขายแล้วอ่ะ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก่อนเราจะมาขายแล้วก็ลองกันให้ดูเห็นๆนะฮะว่าใช้งานได้ โอเค คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณ
Come and get it.